สวัสดีครับ บันทึกลับสามก๊กนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาดูกิจกรรมจำกัดเวลานิดนึงนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งเห็นก็เข้าจากกิจกรรมตรงแต่นี้แหละนะครับ ก็กดเข้ามาดูก็จะมีเป็นกิจกรรมที่แบบจำกัดเวลาเนาะก็มาดูที่ Active มีรางวัลนะครับ ตรงนี้กิจกรรมมันมีเวลา 7 วันนะ ตอนนี้ก็ล่วงเข้ามาวันที่ 2 แล้วนะ ก็เป็นกิจกรรมที่ทำ quest รายวันค่า Active ถึง 100 นะก็จะได้ของนะก็มีเวลาให้ทำ7วันนะ ถ้าทำครบเนี่ยก็จะได้ทองทั้งหมด 1,200 ได้ตรงนี้เลยนะ ที่ทีเด็ดก็คือได้กล่องชิ้นส่วนศาสตราเทพสีแดงนะครับ ถ้าทำครบ 7 วันนะได้มา 75 กล่อง ซึ่งอาวุธเทพสีแดงเนี่ยใช้ 80 กล่องนะใช้ 80 เศษนะครับ ก็เท่ากับว่าได้มาอาวุธเทพมาเลย 1 ชิ้นนะ หรือไม่งั้นก็เอามาอัพดาวได้อีกนะ ก็ของผมนี่ยังไม่มีพัดนะ รอบจบ 7 วันนี้ก็น่าจะได้พัดมาใช้นะ เพิ่มพลังรบเข้าไปอีกไม่มากก็น้อยนะ ก็ได้มา 75 เศษ แล้วก็ได้หินได้ยากายได้หินหลอมสาตานะ มาใช้นะ ก็เอามาบอกเพื่อนๆไว้นะ เผื่อว่ามีใครขี้เกียจบางวันไม่ทำ quest ภารกิจนะ ก็จะพลาดของส่วนนี้ไปนะ ก็เอามาบอกกันไว้ก่อนนะสำหรับเซิร์ฟไหนยังไม่มีก็รอกันไปก่อนนะฮะหรือว่าเซิร์ฟไหนมีแล้วก็อย่าพลาดทำนะ quest ก็ไม่ได้ยากอะไรนะฮะรายวันเราต้องทำอยู่แล้วนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ